ค่ะวันนี้จะได้มารีวิวเต็นท์ Madfox Kira Family นั่นเองนะคะ วันนี้เรามาดูตัวจริงของจริงอยู่ข้างหลังนี้เลยค่ะ หลายคนถามเข้ามาเยอะมากๆเลยนะคะสำหรับรีวิววันนี้จัดให้แล้วค่ะ มาเริ่มกันที่ขนาดของตัวเต็นท์กันนะคะ ความกว้างของอาด้านหน้าของประตูนะคะฝั่งประตูนะคะจะอยู่ที่สองเมตรเจ็ดสิบเซนนะคะ ส่วนด้านข้างก็คือความยาวลึกลงไปนะคะ จะอยู่ที่สามเมตรด้วยกันนะคะ ถือว่าโอ่โถง แล้วก็ระบายอากาศได้ดีมากๆ เพราะว่าเขาค่อนข้างกว้าง แล้วก็ความสูงเขาเนี่ยสูงโปร่งนะคะ ระบายอากาศได้ดีมากๆเลย แล้วก็มาดูตัวคุมนะคะ flysheet ด้านนอกนั่นเองนะคะ ตัวนี้จะให้ความโดดเด่นมากๆนะคะ ในเรื่องของแบรนด์ Madfox เราเนี่ย เราจะเด่นในเรื่องของความคิดสร้างสรรค์อยู่แล้วใช่ไหมคะ ตัวนี้เดี๋ยวเรามาดูที่ตัว terrace ด้านหน้ากันเลยนะคะ อันนี้ที่เรากางแบบนี้ก็คือแบบเหมือนแบบเต็มระบบเลยนะ นี่คือเราเปิดกว้างทุกด้านเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นด้านบน ด้านหน้า และด้านข้างนะคะ เขาก็จะมีปีกออกมาด้านข้าง ทุกคนคะ ตอนนี้จะได้ยืนอยู่ใต้บริเวณ flysheet ของตัวเต็นท์ Kira Family นะคะ จะบอกว่าค่อนข้างที่จะกว้างมากๆเลยนะคะ ถ้าสมมุติเรามีโต๊ะสักตัวเก้าอี้สัก สองสาม ตัวนะคะ เป็นครอบครัวเล็กๆของเรานะคะ ขึ้นชื่อว่า Kira Family นะ ก็แน่นอนค่ะเหมาะกับสายครอบครัวอยู่แล้วนะคะ หรือว่าใครที่แบบ เอ่อไปกับกลุ่มก๊วนที่ เอ่อจำนวนสมาชิกเยอะหน่อยนะคะ ตัวนี้สามารถที่จะตั้งโต๊ะตั้งเก้าอี้ นั่งทานอาหารนั่งดื่มนั่งชิลกันได้เลยนะคะ ตัวนี้นะในเรื่องของความกันแดดกัน ยู วี นะคะ ของเรานี่ชนะเลิศอยู่แล้วนะคะ ตัวนี้เขาเคลือบ dark ด้วยนะ เพราะว่าตัว Kira นะคะ ไม่ได้ตัวเคลือบไม่ได้แตกต่างกับตัว Super Dark เลย เพราะว่ารุ่นนี้เราเคลือบ dark มาให้ด้วยทั้งหลังเลยนะคะ มาถึงบริเวณด้านข้างของตัวเต็นท์กันบ้างนะคะ ตัวนี้ทั้งสองฝั่งด้านข้างก็จะมีหน้าต่างหน้าตาแบบนี้นะคะ ค่อนข้างที่จะมีขนาดกว้างนะคะ เรียกว่ารับลมได้มากพอสมควรเลยนะคะ แล้วก็เขาจะทำลายตารางตรงนี้มาเหมือนอารมณ์เวลาเราอยู่บ้านหรือว่าอารมณ์ให้ความรู้สึกเหมือนเรานอนเต็นท์แล้วเหมือนอยู่บ้านเลยค่ะ เพราะว่าอันนี้มันจะเหมือนหน้าต่าง ตัวนี้นะคะ ถ้าเกิดว่าฝนตกหรือว่าอยากมีความเป็นส่วนตัวนะคะ ตัวนี้สามารถที่จะถอดออกมาแล้วก็รูดซิปนะคะ เขาจะมีซิปทั้งสองฝั่งรูดลงมา ไม่พอนะคะ เขาก็จะมีตีนตุ๊กแกด้วย รูดซิปเสร็จปิดตีนตุ๊กแกอีกทีหนึ่งนะคะ ตัวนี้ก็จะแน่นหนาแข็งแรงมากๆเลยนะคะ อันนี้เป็น terrace ด้านหลังนะคะ ทุกคน ตัวนี้คือจริงๆแล้วอะไม่ได้แตกต่างอะไรกับด้านหน้าเลย จะแตกต่างกันก็เพียงแต่ว่า terrace ด้านหลังเนี่ยเขาไม่มีซิปต่อตัวผ้าที่ยื่นออกไปนั่นเองนะคะ ก็จะเป็น terrace ตรงๆแบบนี้ ส่วนปีกด้านข้างนะคะ ที่เห็นรูปทรงแบบนี้จริงๆแล้วก็เหมือนด้านหน้าเลยค่ะ แต่อันนี้เราจัดวางอีกแบบนึงนะคะ เพื่อ adapt ให้ลูกค้าดูว่ามันสามารถที่จะทำได้หลายรูปทรงนั่นเองนะคะ อย่างอันนี้ที่เราขึง ปิดทึบลงมานะคะ แล้วก็ปักสมอบกโดยที่ไม่ได้กางปีกออกไปเนาะ คือเราเรียกว่าการเก็บปีกนะคะ เก็บปีกปักสมอบก เพื่อที่ว่าบางคนที่มีแอร์นะคะ มีแอร์เคลื่อนที่สามารถที่จะเอาแอร์ค่ะมาวางตรงนี้ได้เลย อันนี้เราสามารถวางตัวแอร์ตรงนี้นะคะ เพราะว่าตรงนี้เรามีตรงตัวเต็นท์นะคะทุกคน เรามีซิปตรงนี้เนาะ เปิดขึ้นมานะคะ แล้วก็ม้วนขึ้นไปนะ เปิดซิปสองฝั่งเนี้ยค่ะ เปิดขึ้นไปปุ๊บนี่เลยทาดานเรามีช่องใส่แอร์ ช่องใส่ท่อแอร์นะคะ ซึ่งตัวนี้ก็จะเอ่อเรียกว่ามีหูรูดตรงนี้นะคะ เวลาเราใส่ท่อแอร์เข้าไป แล้วเราก็รูดให้สนิท ตัวนี้ก็จะมีการแบบว่า safety ในเรื่องของสัตว์เลื้อยคลานนะคะ ทั้งสองรูเลยนะคะ ก็จะมีตัวหูรูดเหมือนกัน เราก็สามารถปิดออกมาแบบนี้แล้วก็รูดซิปนะคะ แล้วก็นอกจากนี้นะคะ เราก็ยังมีรูใส่ไฟค่ะ เป็นซิปเปิดด้านล่างของท่อแอร์นะคะ เต็นท์ตัวนี้นะคะมีท่อแอร์ทั้งหมด สี่ รูนะคะ ตัวนี้ก็จะมีด้านหลัง สอง รู ด้านหน้า สอง รูนะคะ ก็จะมีทั้งสองฝั่งเลยแล้วแต่สะดวกว่าใครชอบเอาไว้ฝั่งไหนเนาะ เอาละค่ะ เดี๋ยวเราจะเข้าไปดูด้านในกันบ้างนะคะว่ามันกว้างโอโถงน่าอยู่มากแค่ไหนนะคะ ซิปนะคะ เป็นซิปเปิดแบบตัวดีแบบนี้นะคะ แล้วก็เป็นผ้าสองชั้นค่ะ ใครที่อยากจะปิดทึบนะคะ ก็ได้ หรือว่าใครที่อยากจะระบายอากาศนะคะ ก็สามารถเปิดซิปมุ้งตัวนี้ก็ได้เช่นเดียวกันนะคะ เข้ามานะคะ เนี่ยดูดิ ด้วยความที่เราเป็นผู้หญิงนะ แล้วก็สูงประมาณ หนึ่งร้อยหกสิบสอง นะคะ เดินเข้ามาก็คือแบบแทบไม่ต้องก้มหัวเลยค่ะ แม้กระทั่งตรงซิปนี่นะ เนี่ยเดินตรงเข้ามาตรงซิปก็คือแบบพอดีพอดีมากๆเลย ไม่ต้องก้มแบบให้เมื่อยเลยนะคะ เข้ามาด้านในนะคะ จะรู้สึกว่ามันสูงมากๆ เชื่อว่าผู้หญิงนะคะ จะรู้สึกเหมือนด้านเลย เพราะว่าจะชอบ เพราะว่าชอบเต็นท์สูงๆแบบนี้ เวลาเราทำภารกิจแบบเช่น เปลี่ยนเสื้อผ้า หยิบนู่นหยิบนี่ย้ายของ หรือบางคนนะคะ ได้เห็นแล้ว มีลูกค้าที่แบบเพิ่งซื้อไปถ่ายรูปมาเหมือนกันนะคะ ก็คือแบบไปกับแฟนสองคนฝั่งหนึ่งเขาจะทำเป็นที่นอนค่ะ อีกฝั่งหนึ่งเขาก็จะทำเป็นมุมส่วนตัว เช่น วางโต๊ะ วางแบบคล้ายๆเป็นโซฟาเบาะนั่งเล็กๆ สามารถที่จะนั่งดินเนอร์กันด้านในก็ได้นะคะ ตัวนี้ก็เรียกว่าให้แบบให้ความสะดวกสบายนะคะ สำหรับใครที่มาเป็นครอบครัวหรือใครที่มาเป็นคู่ก็แล้วแต่ ตัวนี้คือแบบตอบโจทย์มากๆเลยนะคะ ส่วนความสูงของเขานะคะ บอกได้เลยว่าตัวนี้โปร่งสูงโปร่งนะคะ สูงถึง สองเมตรสิบเซนเลยทีเดียวนะคะ เรียกว่าผู้ชายเข้ามายืนในนี้ก็ศีรษะไม่ติดนะคะ ลูกค้าเข้ามาเรียกว่าแบบโหไม่รู้สึกร้อนเลย รู้สึกว่ามันสบายมากๆเลยนะคะ แล้วก็มาดูทางด้านข้างค่ะ เขาก็จะมีทั้งสองฝั่งเลยนะคะ เขาก็จะมีช่องใส่ของให้แบบนี้นะคะ ส่วนด้านล่างเนี่ยก็จะมีซิปค่ะ สำหรับใครที่เอ่ออยากจะระบายอากาศตัวด้านในนะคะ บางคนบอกว่าเอ๊ะเข้ามาเต็นท์มันดูทึบๆไปหรือเปล่า มันจะระบายอากาศได้ดีจริงไหม ตัวนี้นะคะ ลมจะโฟลว์เข้าจากด้านล่างได้ด้วย ถ้าเราเปิดซิปตรงนี้ค่ะ ด้านล่างแบบนี้นะคะ ก็จะสามารถแบบระบายอากาศได้ทั้งๆที่เราปิดตัวคลุมตัว flysheet ด้านนอกนะคะ แต่อากาศก็ยัง flow เข้าจากด้านล่างออกด้านบนได้สบายมากๆเลย ทั้งสองฝั่งเลยนะคะ มีให้ประตูก็จะมีหน้าหลัง สามารถเข้าออกได้สองทาง อ่ะ เปิดออกมาก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ เราจะสามารถมองเห็นวิวแบบพาโนรามาเลยทุกคน เราสามารถมองวิวด้านหลัง ด้านข้าง แล้วก็ด้านหน้า ถ้าเกิดว่าเราไปเที่ยวนะคะ เราได้มุมกางเต็นท์ที่แบบว่า เฮ้ย มีวิวสวยๆอ่ะ ไม่ว่าด้านไหน คือเราสามารถมองเห็นวิวได้ทุกทางเลย เรียกว่าครบทิศทางเลยนะคะ อันนี้ เรียกว่าแบบไม่ซื้อไม่ได้แล้วนะ เต็นท์ Kira Family ตัวนี้นะคะ โอเคมากๆเลยค่ะ ค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับรีวิวเต็นท์ Madfox Kira Family นะคะ ตัวนี้น่าจะตอบโจทย์สาย Family หรือสายคู่รักที่ต้องการความเป็นส่วนตัวนะคะสายอยากมีแต่ว่าอยากมีพื้นที่ภายในเต็นท์เยอะๆนะคะ แล้วก็รวมถึงพื้นที่ด้านนอกนะคะ ที่เป็นพื้นที่ส่วนตัวด้วย เพราะว่าเราจะมีการกาง terrace กางกันสาดนะคะ ตัวนี้เรียกว่าตอบโจทย์สำหรับคนที่แบบชอบไปแคมปิ้งนะคะ แล้วก็ชอบไปบ่อยๆด้วยนะ เพราะว่าบางทีบางที่เนี่ยอาจจะมีคนไปแบบเที่ยวเยอะๆนะคะ แต่เราต้องการความเป็นส่วนตัวก็สามารถที่จะกางเต็นท์ Kira ตัวนี้นะคะ ก็สร้างความเป็นส่วนตัวให้เราได้เช่นเดียวกันนะคะ และเต็นท์ตัวนี้นะคะ ก็มีวางจำหน่ายแล้วที่ร้าน Madfox ในเครือทุกสาขาเลยนะคะ